นั้นนะครับให้เราจำหลักง่ายๆก็คือสาม ห้า เจ็ด เก้านะครับสาม ห้า เจ็ด เก้านะครับสามคืออะไรครับสามก็คือพันธกิจ นะครับห้าเครื่องมือเจ็ดแนวทางเก้าพื้นที่สามพันธกิจนั้นคือพันธกิจคือมุ่งเน้นว่าวัตถุประสงค์ของการขับเคลื่อนโครงการเนี่ย ขับเคลื่อนไปทำอะไรนะครับขับเคลื่อนแล้วมันได้อะไรนะครับนั่นเรียกว่าพันธกิจต่อมาก็คือห้าเครื่องมือนะครับเครื่องมือในการขับเคลื่อนเนี่ยก็ตั้งแต่สะสางสะอาดสะดวกนะครับสร้างวินัยสุขลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนี่คือเครื่องมือของการสร้างซึ่งรพสตจะเข้าใจของเครื่องมือห้าสเพราะเคยทำมาตั้งนานแล้วนะครับจนมาปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่เรียกว่าเครื่องมือห้าสนะครับส่วนเจ็ดแนวทางก็คือเจ็ดขั้นตอนว่าเอ๊ะเมื่อขับเคลื่อนโครงการแล้วเนี่ยมันจะต้องขับเคลื่อนเริ่มจาก ต้นอะไรก่อนนะครับเริ่มจากอะไรก่อนนะครับเรียกว่าเป็นแนวทางส่วนเก้าพื้นที่ก็คือมุ่งเน้นไปพัฒนาก็คือวัดนะครับวัดให้เป็นศูนย์กลางของชุมชนที่เราเรียกกันว่าโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ การบันทึกข้อตกลงนั้นเราบันทึกครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับณหอประชุมพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมนะครับโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการบันทึกข้อตกลงนะครับในครั้งแรกในการขับเคลื่อนโครงการนะครับ ต่อมานะครับสามพันธกิจนั้นก็มุ่งเน้นคือวัดสวยด้วยความสุขนะก็คือพัฒนาด้านจิตใจและปัญญาทางสังคมและการเรียนรู้แล้วก็ทางกายภาพของวัดนะครับ ส่วนห้าสก็คือนะเริ่มตั้งแต่สะสางก่อนนะครับสะสางสะดวกสะอาดสร้างมาตรฐานแล้วก็สร้างวินัยนะครับในเครื่องมือในการพัฒนานะครับต่อมาคือเจ็ดแนวทางนะครับเจ็ดแนวทางนั้นมีอะไรบ้าง การที่จะขับเคลื่อนโครงการในปีงบประมาณนั้นๆเนี่ยถ้าตามหลักของโครงการคือวัดจะต้องไปหาองค์กรจับคู่ก่อน สอดคล้องไหมครับเหมือนครั้งครั้งแรกครับอบต.กับเทศบาล ไปจับคู่กับวัดไปหาวัดจับคู่แต่ครั้งนี้ครับเวรกรรมมาแล้วครับ พระจะต้องไปจับคู่กับองค์กร อ่าอย่างเช่นจับคู่องค์กรอะไรบ้างครับ หนึ่ง เทศบาลได้ อบต.ได้โรงเรียนได้ นะครับภาคเอกชนได้รพสต.ได้ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับหรือร้านค้าก็ได้สามารถที่จะจับองค์กรจับคู่ได้ได้หมดเลยนะครับยกเช่นผมยกตัวอย่างที่อำเภอแม่วงนะครับอำเภอแม่วงนั้นมีอบต.แค่สี่แห่งนะครับแต่มีวัดเนี่ยเกือบประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัดการที่จะไปจับคู่ในแต่ละตำบลเนี่ยมันมากนะครับเขาก็เลยมีวิธีการจับคู่ก็คือบางวัดอยู่ใกล้โรงเรียน ก็ไปจับกับโรงเรียน บางวัดอยู่ใกล้กับรพสตนะครับก็ไปจับคู่กับรพสตบางวัดนั้นไม่มีหน่วยงานอะไรเลยห่างไกลอยู่ในป่าดงเลยก็ไปจับคู่กับ ผู้ใหญ่บ้าน บางวัดไปจับคู่กับผู้ใหญ่ไม่ถูกกับผู้ใหญ่ ก็ไปจับคู่กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ไม่ถูกกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกจับคู่กับใครครับ สอบต สมาชิกอบต นะครับ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีองค์กรอะไรที่สามารถไปพัฒนาให้โครงการวัดนี้เกิดขึ้นได้ เมื่อเรามีการ จับคู่แล้วนะครับ เราก็จะต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการในข้อที่หนึ่ง การจัดตั้งคณะกรรมการก็คือในสมัยก่อนเนี่ยครับ เจ้าวาดมีอำนาจในการแต่งตั้ง แต่ในสมัยนี้ไม่ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่ามีระเบียบของมหาเถรสมาคมเกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เจ้าวาดไม่มีอำนาจในการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขในระดับ วัดและชุมชนนะครับ นายอำเภอก็ไม่มีอำนาจนะครับ นายกอบตไม่มีอำนาจนะครับ คนที่มีอำนาจคือเจ้าคณะอำเภอเป็นคนแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับ เมื่อแต่งตั้งคณะกรรมการแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องดำเนินการก็คือการประกาศนโยบาย การประกาศนโยบายก็คือในวันนี้เนี่ยทุกท่านได้มาร่วมในวันนี้ถือได้ว่าทุกวัดที่เข้าร่วมโครงการได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงได้มีการกำหนดบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ที่เราเรียกง่ายๆคือ เอ็ม โอ ยู นั่นแหละครับนะครับ จากนั้นวัดก็จะต้องไปทำหน้าที่ก็คือไปอบรมให้ความรู้ในแต่ในวันนี้เป็นการอบรมให้ความรู้ในระดับอำเภอนะพ่อเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วหลวงพ่อกลับไปวัด หลวงพ่อมีคณะกรรมการเท่าไหร่ สมมติมีคณะกรรมการอยู่ประมาณ สิบห้า คน หลวงพ่ออย่างน้อยเวลาหลวงพ่อจะไปสำรวจพื้นที่เนี่ยหลวงพ่อจะต้องเอา